ทีมงานจ๋าช่วยเตรียมอุปกรณ์หน่อยนะฮะบนเวที เดี๋ยวเราจะมาให้น้องของเราเล่นเกมกันบ้างเพราะว่าคนที่แพ้เรามีบทลงโทษแน่นอน
บทลงโทษ
ลงโทษค่ะคุณชาลอตทำไมหรอ
ลงโทษ
ลงโทษนะฮะทีมงานมาแล้ว
เกมเล่นยังไงคะ
เนี่ยอยากให้รางวัลสองคนนี้มากเลยอ่ะเขาตะโกนแบบว่าตะโกนชื่อนะ
คนไหน
energy ไม่ออกนะเนี่ย
เหลืออันนึงคุณให้ไหมอ่ะ
No Thai, your energy is very good.
Yes.
Yeah
You guys hype us.
Where are you from?
ฮะ
สุพรรณ
สุพรรณ
ฮะ
ฮะชุมพร
ดูไบ
ดูไบ
อ๋อดูไบ
อ่า
You have chocolate Dubai.
แสดงว่า
หูเป็นอะไรกันบนเวทีแต่นี่จริงสุพรรณ
ข้าม water ข้าม sea มาเหมือนกัน
ข้าว water
อืม
you try it ไหมแบบข้าว water ข้าม sea
อุ้ยอ๋อ เคยเจอเขาแล้วที่มิสแกรนด์101ใช่ไหมสองคนนี้
ฮะ
Are you drunk now? Are you drunk เนี่ย
No เขาบอกว่า talk to ปาปานวัด bring EngLot to Dubai yeah can you pay us money
Not drunk นะ
How much you pay us
Are you sure?
อะไรนะครับ
Are you sure?
อะไรนะบอส
Are you sure?
ว่าอะไรนะ
1 million บาท
No
ไม่โลภเอา
too small 1 million อ่ะ
ไม่โลภ เอา 1,000 ก่อนตอนเนี้ยมา 1,000
If you love her, give her 1,000, 1,000 1,000 1,000.
four four four
อะไรเนี่ย
And me also 1,000.
100.
นี่เราไถกันอย่างนี้เลย
เออ โอเค
เอาเขาให้นะนั่น
No four นะ we have five on stage นะ No four.
จะมีประธานค่ายที่ไหนเขาทำแบบนี้บ้างคะไม่มีหรอกเนี่ยกันเองสุดๆ มาลุกมาเร็ว1,000ก็ค่าชุดเอาเหอะ
How many thousand you have?
ขอบคุณค่ะ Thank you so much.
Four or five?
อ่า
อ๋อ
Oh, can you transfer?
Thank you so much.
I will <laughs> transfer to my account. <laughs> I want. <laughs>
You so handsome นะเนี่ย
โอเค talk with boss ไปเลย
ก็คือคุยกับบอสกันเองเลย
โอเค talk to boss ไปเลย อ๋อ
อ๋อ โอเค
โอเค talk to boss
เยี่ยมจริง
and transfer money to him. <laughs> โอเค ทุกอย่างคือธุรกิจได้หมด โอเคนะฮะ มา เดี๋ยวเราจ๋า
ๆบอสพาไปนั่งถึงที่เลยเมื่อกี้
<laughs>
อ่า ไปไหนคะ หมายถึงว่าเราจะไปดูไบเหรอ
ไปดูไบเหรอ EngLot to Dubai me also or you want me to go to Dubai? I want to eat Dubai chocolate. Can you bring me eat there? Okay, thank you deal. Okay, see you Dubai for eat chocolate.
กลับมาที่ไทยก่อน กลับมาที่ไทย
<laughs> โอเค come back to Thailand first โอเคครับเราจะให้จับคู่กันนะครับ
เรา
ก็คือจะเป็นคู่แรกก็คือคู่อิงลอด แล้วก็จะเป็นคู่นะครับ เป็นมีนากับน้องหลิน กติกาของเราก็คือ ขอตัวอย่าง พี่ฟ้ามาเป็นตัวอย่างโชว์ได้ไหมกับ
พี่แชมป์เหรอ
หรือเธอจะโชว์คู่กันก็ได้นะ
ได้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 
เราจะให้แต่ละคู่นะครับ ทีมงานจ๋า เดี๋ยวมีคนจับเวลาไหมครับ เดี๋ยวผมให้จับเวลาแล้วกัน ภายในเวลา 60 วินาที ให้ทั้งสอง ทำแบบนี้
อ๋ออ๋อ
เราอมมันง่ายกว่าไหม
ไม่รอดไม่ถึงฝั่ง
ไปถึงฝั่งภายในเวลา 60 วินาที คู่ไหนนำปิงปองมาใส่อันนี้ ได้เยอะที่สุดเป็นฝ่ายชนะ ทีมที่แพ้ จะต้องทำการ แสดง role play ในเรื่องหยดฝนกินสนิมโดยสลับบทที่ไม่ใช่บทตัวเอง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเธอไม่อยากเล่น เธอก็ต้องชนะให้ได้ แล้ว
ขอเป็นน้องเห็ดกับส้มซ่าแล้วกัน
ได้แล้วแต่ ถ้าเกิดเธอแสดงได้ เราจะเริ่มจากคู่ไหนคู่แรกดีครับแฟนๆ
เองล่ะ
ใครต้องการอิงลอด first ขอเสียงหน่อย ใครอยากให้มีนามาริน first ขอเสียง ดูออก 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 เป็นอะไร โอเคอ่ะ คู่ตายายขยับมานี่ มาคู่ตายาย
ห้ามแพ้เพราะไม่อยากเล่นบทอะไรทั้งนั้นมา
เหมือนกันนั่นแหละค่ะ
มาทีมงานจับเวลานะครับ 60 วินาทีไหนมีใครจับให้ผมไหม โอเค 60 วินาทีนะครับ เราจะมาเริ่มจากคู่หลินและมีนา ใครที่ได้มากสุดจะเป็นผู้ชนะ ผู้แพ้ต้องมา role play situation กันนะครับ And who gonna be the winners? The most ping pong. โอเค ถ้าเกิดพร้อมแล้ว 3 2 1 start โอ้ โอ้โอ้มาเลยมาเลยมาเลยเอ้ย เร็ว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 ตอนนี้ผ่านไปแล้ว 10 วินาที เร็ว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  อย่าขี้โกงอย่าขี้โกงอย่าขี้โกง เอามาคืน เร็ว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  เร็ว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  ยังมีอีกมีอีกเวลายังเดินอยู่เร็ว โอ้ my god ฉันบอกว่ามากที่สุด เร็วเร็วเหลือเวลาอีก10วินาที10วินาทีเร็ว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 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลา Time's up. โอเค ทีม มีนาหลินได้ไป นะครับเราจะมานับกัน1 2 3 4 5 6
5.1
and 7 ได้ไป7คะแนน <laughs> ทีมเธอจะเป็นยังไง
ไม่ ถ้าจริงจังขนาดเมื่อกี้ชนะไปเถอะ <laughs> เดี๋ยวท่องบทรอ
เอานาเอานา เอานา
แพ้ไปเลยคน
อ่ะโอเค พร้อมไหมจ๊ะ พร้อมไหมจ๊ะ ไม่พร้อมโอเคถ้าเกิดนะครับตอนนี้อิงลอด โอเค we gonna start in 3 2 1 go เออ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 มาเร็ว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 โอ้ยเวลาดีเวลาดีอยู่เวลาดีอยู่เวลาดีอยู่โอ้ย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  เหมือนแอบหอมแก้มนิดนึงนะ เหมือนแอบหอมแก้มมานิดนึงนะเหมือนแอบหอมแก้มมานิดนึงนะ นี่นี่นี่เออเออเออ เล่นแร่แปรธาตุกันสุดเล่นแร่แปรธาตุกันสุด
มีนา เขาโกงเรา
เร็ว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 เหลืออีก30วินาที โอ้ยอีก30วินาทีมีนาเองโดนแล้ว
มีนาเขาโกงคือเขาไอ้นี่
เร็วเร็วอีกแค่2 ลูกจะเท่ากันแล้ว
เออไม่ยอมวนมาเริ่มต้นตรงนี้ไปเริ่มหน้าโต๊ะแล้วหนูวนมาเริ่มตรงนี้ทุกรอบเลย
อ่ะดูดิอ่ะดูดิ
เร็ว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 อีก12วินาที อีก12วินาที10 9 8 7 6 5 4 3 2หมดเวลา
หมดแล้ว
อย่าขี้โกง หมดเวลาแล้วก็มาใส่โอ้โห อะไรนะ
ใช่ให้พี่ฟ้าแพ้เนาะทุกคนเขา
ใครแพ้นะ
ใช่ค่ะ
โอ้
คนเขาอยากดูกันเต็มไปหมด
ไม่ support ศิลปินกันหน่อยเลยเหรอฮะ ฮะอยู่พร้อมใจกันให้เขาแพ้เลยอ่ะเดี๋ยวมานับกัน โอเค อันนี้2นะฮะ3 4 5 6 7 8
เห็นไหมเสียงคนไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่เลย
และ เอาใหม่ดิดีใจยังไง หมั่นไส้ หมั่นไส้มากหมั่นไส้ เป็นไร
เขาไม่เฉยๆเหนื่อย
เหนื่อยเหรอ แค่นี้เหนื่อย
เหนื่อย
โอเคขอเสียงปรบมือให้กับผู้ชนะเลยอะไรฮะ
เธอลองวิ่งไหมพี่แชมป์เธอลองวิ่งบ้างไหม
ไม่เป็นไรเขาอยากให้คู่เธอเล่นไม่อยากให้ฉันเล่น
โอเค
โอเคขอเสียงปรบมือให้กับอิงลอดด้วย มาคู่ที่แพ้ ก็ต้องดูแลตัวเองมาด้านนี้ บทที่เราอยากจะสวมบทบาท ด้านนี้ค่ะ Role play situation บทที่เราอยากสวมบทบาทเป็นใครดี
ไม่ได้ตั้งแบบ ไม่ได้เตรียมใจมาทำการแสดงเลยค่ะวันเนี้ย
เป็นพี่ตินสิ แล้วให้พี่หลินเป็นสาวชุดแดง
โอ้โห เอางานยากเพื่อ
ไม่นี่ขอเป็นนี่ บิ๊กเตดเอาตอนที่ทุบแล้วนี่นอนเฉยๆแล้วก็ตอมบอกพี่ตุลว่ายิงมันสิ
อ๋อ รู้แล้ว ตอนนี้ดีกว่า กูบอกให้มึงยิงไง
เออ
เอาไหม
เอา
โอเคเดี๋ยวมาดู
จะทำอะไรก็ทำเถอะ
ทำอะไรทำเธอเอาเลย
เป็นคนดีก็พอ
อะไรแล้วหนูต้องเล่นเป็นอะไร
โอเค เล่นเป็นพี่ตีนนี่เล่นเป็นบิ๊กเตด
โอ้โห
อันนี้เล่นง่ายมากเลยอ่ะเล่นง่ายมากเลย
โอ้ มีนาอยู่แค่นี้
เอาดีๆเอาที่กำหนดมาแล้วอะคืออะไร
มา ไม่ได้กำหนดเขาให้เลือก
เอาเถอะหนูเขาไม่ได้คาดหวังอะไรจากหนูอยู่แล้ว
ให้เลือกเองเหรอ
ใช่
ทำอะไรก็ทำเป็นคนดีก็พอมีนาเอ้ย
มา
ทาลิปมันทาลิปมันดีกว่าง่ายง่าย
ฉากไหน
ไม่รู้
ลิปมันอ๋อ
ไปกันที่โรงพยาบาลเนี่ย
ไม่มันมี FC ของจิวเมมา
ต้องถาม
ก็ต้องเชิญเป็นถามแม่ว่าเขาอยากดูซีนอะไร
ทุกคนอยากดูซีนไหนคะ
love scene
ความคิดในใจดังอยู่นะฮะ
ยากอ่ะพี่ love scene อิงหลอดยาก
นอนป่วย
นอนป่วย
ใครป่วยใครป่วย
โอ้ยหนูไม่มานั่งเลียตรงนี้นะไม่เอา
เอาเธอเร็วเมื่อไหร่จะได้เล่นสักทีเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเข้าช่วงแฟนมีตแล้ว โอเคอ่ะ
เราพูดเลียไม่ได้
เล่นซีน
โอเคเมื่อกี้ไปบังคับคู่ตายายมาละ
อ่า
ตายายโชว์เราหน่อยได้ไหมจ๊ะ
อุ้ย
ใครอยากให้ตายายโชว์ขอเสียงหน่อย Good job อิงฟ้ามองคอนมากเลยอ่ะ